Jordan Henderson. Alonso. Got a shot away! Henderson. Salah. Xabi Alonso. It's Alonso! And this is getting better and better. His second of the game, and an eye now for the hat-trick.
สวัสดีครับทุกคนครับเรากลับมาในช่วงของรีวิวเวลตันนะครับในคลิปนี้ก็ทำตามคำเรียกร้องเช่นเคยครับผมหลายคนอยากจะให้รีวิว Xabi Alonso นะครับในเวอร์ชัน Iconic Moment ของ PES สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมขาดไม่ได้แน่นอนครับยังไงก็ต้องเอาใจแฟนหงในรอบนี้นะครับไปดูกันเลยครับว่าอลองโซในเวอร์ชันนี้จะเป็นยังไงบ้างครับ เมื่อเราทำเลเวลตันนะครับเขาจะมีค่าพลังสูงสุดอยู่ที่ เก้าสิบเจ็ด นะครับณตำแหน่ง ดี เอ็ม เอฟ หรือว่ามิดฟิลด์ตัวรับนะครับนี่เป็น Xabi Alonso ในวัย ยี่สิบสาม ปีนะครับในสีเสื้อของลิเวอร์พูลนะครับ นอกจาก ดี เอ็ม เอฟ แล้วเขาสามารถยืน ซี เอ็ม เอฟ ได้ด้วยนะครับแต่ว่า ซี เอ็ม เอฟ เนี่ย เก้าสิบสอง นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดค่าพลังนะครับความสามารถในการเติมเกมรุก แปดสิบ นะครับ ball control การควบคุมบอล เก้าสิบสอง นะครับเลี้ยงบอล แปดสิบสี่ เลี้ยงบอลค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมเลี้ยงบอลด้วยความเร็วต่ำ เก้าสิบสอง นะครับแต่ว่าจุดเด่นของอลองโซคือส่งสั้นส่งยาวเนี่ยนะครับส่งสั้น เก้าสิบแปด ส่งยาววางบอลยาว เก้าสิบเก้า เต็ม max ครับแต่ว่า finishing เนี่ย เจ็ดสิบเก้า นะครับผมในขณะที่ลูกปั่นซ้ายสูงนะฮะ เก้าสิบสอง นะครับแล้วก็ยิงลูกฟรีคิกดีนะครับคือยิงลูกฟรีคิกดีนะครับแต่ว่าอาจจะไม่ค่อยตรงกรอบเท่าไหร่นะครับยิงแรงนะครับผม เก้าสิบสี่ นะครับความอึด เก้าสิบสี่ การเล่นเกมรับ เก้าสิบ นะครับผมการเข้าปะทะบอล แปดสิบหก นะครับแล้วก็การใช้เท้าข้างที่ไม่ถนัดเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ปานกลางนะครับสำหรับ Xabi Alonso เนี่ยจะมี skill ทั้งหมด สิบ skill นะครับผมก็มี skill step up ball control ไป skill เลี้ยงบอลหนึ่ง skill นะครับแล้วก็ skill ยิงไกล long range drive ปั่นไกล long range shooting ยิงไกลๆนะครับ one touch pass through passing weighted pass pinpoint crossing low weighted pass อันนี้เป็น skill ส่งบอลหมดเลยนะครับแล้วก็ fighting spirit ยิงจุดโทษนะครับ playing style ของเขาจะเป็น orchestrator หรือว่า playmaker ตัวต่ำนั่นเองครับ สำหรับ Xabi Alonso นะครับใน PES สองพันยี่สิบ เนี่ยจริงๆมีข้อมูลอยู่ในฐานข้อมูลแล้วนะครับผมเพียงแต่ว่าเกิดเหตุการณ์โควิด สิบเก้า นะครับผมก็ทำให้นักเตะหลายๆคนนะครับรวมถึงกิจกรรมต่างๆเนี่ยถูกเลื่อนออกไปนะครับผมนักเตะที่มีอยู่ในฐานข้อมูล PES สองพันยี่สิบ บางคนนะครับผมก็ไม่ได้ถูกปล่อยออกมาเล่นนะครับผมแล้วรวมถึง Xabi Alonso ด้วยนะครับแต่ใน PES สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยออกมาให้เราได้เล่นแล้วนะครับผมในรอบนี้นะครับผมซึ่งแฟนๆลิเวอร์พูลน่าจะถูกใจแน่นอนครับมาเป็น Iconic Moment ของลิเวอร์พูลนะครับถึงแม้ว่าจะเคยเล่นให้กับทั้งเรอัลมาดริดแล้วก็บาเยิร์นมิวนิกก็ตามนะครับท่านผู้ชมสำหรับ Xabi Alonso นะฮะ ตำแหน่งหลักของเขาเนี่ยเป็นมิดฟิลด์ตัวรับนะครับ บางคนนึกถึงมิดฟิลด์ตัวรับก็ต้องนึกถึงมิดฟิลด์ที่เล่นเกมรับดีๆนะครับผมคอยตัดบอลคู่แข่งนะครับ แต่จริงๆแล้วมิดฟิลด์ตัวรับเนี่ยจะมีหลายประเภทนะครับผมในเกมนี้เขาจะแบ่งเป็น playing style นะครับสำหรับ Xabi Alonso นะครับ playing style ที่เราเห็นไปแล้วเมื่อสักครู่นะครับเขาเป็น orchestrator หรือว่าเป็น playmaker ตัวต่ำนะครับ ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นเกมรับเป็นพิเศษนะครับผมจะเป็นตัวที่เน้นทำเกมนะครับผมเน้นเชื่อมเกม เน้นวางบอลนะครับคล้ายๆกับตัว playmaker แต่ว่ายืนต่ำเป็น ดี เอ็ม เอฟ นั่นเองนะครับ ทำให้ค่าความสามารถในการเล่นเกมรับของมิดฟิลด์ประเภทนี้นะครับผม การเข้าปะทะบอลนะฮะการยืนตำแหน่งเกมรับนะครับการเบียดอะไรต่างๆเนี่ยอาจจะสู้นักเตะที่เป็น ดี เอ็ม เอฟ ประเภทอื่นที่เน้นเกมรับธรรมชาติอาจจะไม่ได้นะเพราะว่าคนละสไตล์กันนะครับอย่าไปเปรียบเทียบกันเนาะ สำหรับ Xabi Alonso นะครับจุดเด่นที่เห็นได้ชัดเลยนะครับก็คือเรื่องของการผ่านบอลนะครับ killer pass สวยๆนะครับมีค่าความสามารถในการวางบอลยาวเต็ม max เก้าสิบเก้า วางบอลสั้น เก้าสิบแปด นะครับแล้วมี skill สนับสนุนในการเปิดบอลวางบอลทำชิ่งหรือว่าแทงทะลุช่องเต็ม max ถึง ห้า skill นะครับผมถือว่า สมบูรณ์แบบมากนะครับในเรื่องของการทำเกมโดยการวางบอลที่แม่นยำนะครับ ไม่ใช่แค่เรื่องของการโยนบอลยาวอย่างเดียวนะครับที่เป็นจุดเด่นของเขานะครับการทำชิ่ง one two การแทงทะลุช่องนะครับการเปิดบอลข้ามฟากหรือว่าการวางบอลยาวนิ่มๆแบบนี้นะฮะนี่เป็นจุดเด่นของ Xabi Alonso ทั้งหมดเลยครับท่านผู้ชมใครที่ชื่นชอบมิดฟิลด์ตัวรับประเภทสไตล์ playmaker ตัวต่ำนะครับโดยเฉพาะใครที่ชอบโยนยาวนะ <laughs> น่าจะชอบมิดฟิลด์ประเภทนี้แน่นอนครับเพราะว่าเปิดบอลแม่นนั่นเองนะครับเดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับการเปิดบอลยาวฮะ แล้วเรามีปีกไวๆนะครับผมดู minimap นะครับปีกเคลื่อนที่ปุ๊บโยนเลยครับดู วิถีของบอลทิศทางของบอลครับแม่นอย่างกับจับวางครับ ดูครับตัวพักเกมนะครับคอยรับบอลจาก back four นะครับแล้วก็อาจจะทำชิ่ง one two ขึ้นไปเองนะฮะ แบบนี้ก็ได้ครับเพราะว่าเขาสนับสนุนในการยิงไกลได้ดีด้วยนะครับ แต่ว่าข้อควรระวังท่านผู้ชมต้องสังเกตนะครับว่าการเลี้ยงบอลของ Xabi Alonso เนี่ยไม่ค่อยดีนะครับอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบน้อยเลยนะฮะท่านผู้ชมจังหวะที่ต้องเลี้ยงบอลนะครับพาบอลไปกับเท้าเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าจังหวะมันจะหน่วงๆหนืดๆนิดนึงนะครับเพราะว่าความสามารถในการเลี้ยงบอลเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่เกือบน้อยนะฮะท่านผู้ชมต้องอย่าใช้หลายจังหวะจนเกินไปนะครับ ต้องพยายาม รับบอลนะครับผมแล้ว มองหาเพื่อนร่วมทีมให้ได้ครับว่าจะส่งไปซ้ายขวาหน้านะฮะยังไงนะครับผมเพราะว่าถ้าให้ Xabi Alonso พาบอลไปกับเท้าเองเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าเสียบอลง่ายด้วยนะครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับการลงมาช่วยเกมรับนะฮะปกติแล้ว orchestrator หรือว่า playmaker ตัวต่ำเนี่ยการเล่นเกมรับอาจจะไม่ค่อยดีนะครับแต่ว่าสำหรับ Xabi Alonso นะครับอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้ได้ในระดับหนึ่งนะครับไม่ถึงกับมิดฟิลด์ตัวรับโดยธรรมชาติที่เน้นเกมรับนะครับแต่ว่าเขาก็พอช่วยเกมรับได้ด้วยนะครับ เนี่ยฮะอันนี้จังหวะการยัดเข้าไปนะครับการส่งเลียดเลียดส่งสั้นนะครับอันนี้แม่นยำอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดถึงนะครับ เนี่ยครับถ้าเป็นมิดฟิลด์ตัวรุกนะครับผมอาจจะไม่ได้อยู่ที่ตำแหน่งที่ดีนะครับผมให้ชาบี้อลองโซ่เป็นคนเปิดบอลก็ได้นะครับ ดูจังหวะนี้ครับการเขี่ยบอลแล้วก็พาบอลไปเองนะฮะดูจังหวะการเลี้ยงบอลนะครับผมอาจจะดูไม่ค่อยคล่องเท่าไหร่นะครับต้องอาศัยเหลี่ยมต้องอาศัยจังหวะนิดนึงครับแล้วยิงฮะน้ำหนักดีครับทิศทางดีแต่อย่างที่บอกนะครับเรื่องของ finishing เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับยิงแรงมากนะครับยิงแรงมากแล้วมี skill ยิงไกลด้วยครับแล้วปั่นได้ดีด้วยแต่ว่าเรื่องของ finishing เนี่ยค่อนข้างน้อยนะครับอันนี้จริงๆน่าจะให้เพิ่มกว่านี้อีกนะผมว่าให้น้อยไปหน่อยนะครับสำหรับ finishing นะฮะดูการวางบอลครับ weighted pass ครับวางบอลด้วยน้ำหนักที่แม่นยำครับ แบบนี้อันตรายสุดๆนะครับผมก็พอๆกับเดวิดเบคแฮมเลยนะฮะ
Xabi Alonso.
ดูอีกจังหวะหนึ่งนะครับเนี่ยดูจังหวะการออกตัวนะฮะ speed น้อยด้วยนะครับแล้วก็การครองบอลน้อยด้วยนะครับต้องใช้จังหวะอย่าอย่ามากจังหวะเกินไปนะฮะ ดูครับคือความคล่องตัวอาจจะน้อยนะฮะท่านผู้ชมจะสังเกตดีๆนะครับ balance เขาน้อยนะครับเรื่องของการเลี้ยงบอลเนี่ยน้อยนะครับเพราะฉะนั้นอย่าพยายามฝืนให้ชาบิลองโซ่นะครับเป็นคนพาบอลไปกับเท้าเองนะครับ เวลาชาบิลองโซ่ได้บอลเมื่อไหร่นะครับเราต้องประหยัดจังหวะให้มากที่สุดครับนี่ฮะเห็นไหมครับเสียบอลเพราะว่าเรื่องของการควบคุมบอลนะครับผมการครองบอลเนี่ยอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับท่านผู้ชม อ่าแต่ว่าเนี่ยฮะการเล่นเกมรับก็ดีนะครับ ไปแย่งสกัดได้นะครับบอล winning ดีในระดับหนึ่งนะฮะ ไม่ได้ดีสูงเท่ากับ สไตล์พวกแปทริกเวล่าอะไรไม่ถึงขนาดนั้นนะฮะท่านผู้ชมแต่ว่าก็สามารถเล่นเกมรับได้ดีนะครับเมื่อเทียบกับ Orchestrator ตัวอื่นๆในเกมนี้นะฮะ จังหวะนี้ยิงเต็มข้อเข้าไปครับ จากลูกสั้นลูกเตะมุมแล้วยัดเข้าไปนะฮะแต่ท่านผู้ชมสังเกตดีๆนะครับจังหวะการรับบอลแรกเนี่ย แล้วโดนกองหลังของคู่ต่อสู้เข้ามาปะทะเข้ามาเบียดเนี่ย มันจะมี จังหวะหนึ่งที่หน่วงๆนิดนึงนะครับเพราะว่า balance เขาน้อยนะครับต้องระวังให้ดีนะครับอาจจะเสียหลักแล้วก็โดนเบียดล้มง่ายนะครับ ดูจังหวะนี้ครับการขึ้นเกมจากแดนกลางครับดูการวางบอลครับน้ำหนักทิศทางโอเคทีเดียวครับซาร่า ยิงปั่นไกลเกือบเข้า นะครับพักบอลไว้ที่เขาได้ครับแล้วก็ออกบอลจากเขาเป็นหลักนะครับท่านผู้ชมความแม่นยำเป็นประโยชน์มากนะครับตอกส้นกลับมาครับดูดูดู fake shot หนึ่งทีวนกลับมาแล้วยิงตุ้มแหมติดบล็อก ถ้าเข้าสวยนะฮะท่านผู้ชมดูจังหวะนี้ครับยิงไกลเลยตุ้มชนคาน แหม ได้ลุ้นทีเดียวครับจังหวะยิงไกลยังไม่จบครับขอซ้ำอีกทีนึง <laughs> อันนี้อันนี้อย่าไปโทษค่าพลังของเขานะครับจังหวะบอลไม่ดีนะฮะ ดูลูกนี้ครับ การขึ้นเกมพักบอลไว้ที่ชาบี้ยองโซ่ได้นะครับ ถ้าแผนเราไม่มี เอ เอ็ม เอฟ นะฮะ เราใช้ชาบี้ยองโซ่นะครับเป็นตัวพักบอลแล้วก็เก็บบอลวางบอลได้นะครับเพราะว่าบางคนเล่นแผนไม่มี เอ เอ็ม เอฟ นะครับใช้ ซี เอ็ม เอฟ ดี เอ็ม เอฟ ตัววางบอลแม่นๆนะครับผมชาบี้ยองโซ่ตอบโจทย์ได้ครับ เดี๋ยวดูจังหวะนี้นะครับ ทำชิ่งไปแล้วก็ ดูฮะเติมเกมลุกขึ้นไปตูมเข้าไป ผมว่า Kicking Power เก้าสิบสี่ น้อยไปนะ น่าจะให้มากกว่านี้นะครับ นักเตะระดับชาบี้อลองโซ่นะครับ เราเรารู้อยู่แล้วว่าเขามีจุดเด่นในเรื่องของการยิงไกลนะฮะ แล้ว finishing น้อยไปหน่อยนะ <laughs> ไม่หน่อยอะผมว่าน้อยไปเยอะด้วยนะครับ เกมน่าจะให้มากกว่านี้อีกหน่อยนะครับ ในเรื่องของการยิงไกลนะครับ คือยิงไกลอะดีนะครับ ยิงแรงดีนะครับ skill ดี แต่ว่า finishing น้อยนั่นเองฮะท่านผู้ชม มันก็เลยเอ่อออกกรอบค่อนข้างบ่อยนะครับ แต่จังหวะนี้วางเท้าดีครับ ตูมซัดเต็มข้อเข้าไปครับ long range shooting
Would have had a hard time keeping.
ถ้าเกิดว่าใครเล่นแผนที่มี ดี เอ็ม เอฟ แล้วจับชาบี้อลองโซ่เล่นเป็น ดี เอ็ม เอฟ คนเดียวเลยเนี่ย อันนี้อันตรายนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกไปนะครับผมว่า playing style ของเขาเป็น orchestrator นะครับ ไม่ใช่มิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับ เพราะฉะนั้นควรจะมีมิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นเกมรับเป็นหลักนะครับ ยืนคู่กับเขาเพื่อช่วยเกมรับอีกทางหนึ่งด้วยนะฮะ อย่าให้เขารับหน้าที่เล่นเกมรับเป็นหลักนะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราอาจจะรั่วง่ายได้ง่ายนะครับ หลังของเรานะครับ เพราะว่าเขาอาจจะช่วยเกมรับได้ไม่ดีเท่าที่ควรนะฮะ ไม่เหมือนกับมิดฟิลด์ตัวรับที่เน้นเกมรับโดยธรรมชาตินะครับ เสียดายที่สตีเวนเจอราร์ดนะครับผมยังไม่ออกมาในเวอร์ชัน Iconic Moment ในรอบนี้นะครับผมถ้าเกิดมีเจอราร์ดออกมาด้วยแล้วเจอราร์ดยืนคู่กับชาบี้เนี่ยโอ้โหน่าจะโหดแน่นอนครับ เด็กหงน่าจะชื่นชอบแน่นอนครับ นี่จังหวะการวางไกลให้กับมาเน่นะฮะดูครับ น้ำหนักทิศทางโอเคเลยทีเดียวครับ แล้วคนยิงก็ดีด้วยนะครับ ต้องชมมาเน่ด้วยจังหวะนี้จับบอลแรกดีนะครับ แล้วแต่งนิดเดียวเท่านั้นเองครับ ดูครับ อันนี้วางที่เท้าซ้ายนะฮะ ดูครับ จับแล้วแต่งหนียิงหนีมือประตูฮะ ประตูวิ่งสวนออกมา สวยครับ ตอนนี้ถ้าเกิดยังไม่มีเจอราร์ดออกมานะครับผมใครที่จะทำ full ลิเวอร์พูลนะครับก็ใช้ฟาบินโยได้นะครับ ยืนคู่กับฟาบินโยโอเคเลยทีเดียวนะครับ ฟาบินโยเน้นเกมรับไปนะครับสำหรับชาบี้อลองโซก็เน้นเป็น playmaker ตัวต่ำนะครับ คอยวางบอลแม่นๆ หรือว่าคอยสนับสนุนการยิงไกลได้อย่างดีทีเดียวนะครับ กล่าวโดยสรุปนะครับ ถ้าว่ากันที่เรื่องของ Playing Style Orchestrator หรือว่า Playmaker ตัวต่ำนะครับ ชาบี้อลองโซก็ตอบโจทย์ท่านผู้ชมที่ชอบมิดฟิลด์ตัวรับประเภทนี้แน่นอนครับ แต่สำหรับใครที่ไม่ทราบว่า Playing Style หรือว่ารูปแบบการเล่นของนักเตะแบบนี้มีผลต่อเกมนะครับ อันนี้อาจจะต้องศึกษาดีๆนะครับ ผมอย่าจับชาบี้อลองโซไปยืนเป็นมิดฟิลด์ตัวรับคนเดียวนะครับ อันนี้อันตรายนะครับ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอขอบคุณคุณอ๋องที่ให้ยืม ไอ ดี มารีวิวชาบี้อลองโซในคลิปนี้นะครับ แล้วเจอกันคลิปต่อไปครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ ท่านผู้ชมสามารถกด แฮชแท็ก รีวิวเวลตันด้านบน เพื่อเลือกดูการรีวิวเวลตันคลิปอื่นได้เลยครับ
For them. Yeah, that's top defending and preventing him turning, which can open up many possibilities. Try from distance. Oh, well interception, really alert to the danger. Looks to thread it through.